สวัสดีครับ วันนี้เอา หนุ่มหล่อนะครับ มาให้ชมนะครับผม ตัวนี้กับง่อนบึกๆเลยนะครับ เจ้าดำทมิฬนะครับ เจ้าดำทมิฬนะครับ ตัวนี้จะเขียวเขียวเขียวดำเลยนะครับ บึกเลยนะครับ ตัวนี้จะเขียวดำมากๆนะครับ สวยนะครับ แต่ว่า มันมีข้อเสียนะครับหงอน น่าจะหงอนรูนะครับ น่าจะเป็นหงอนรูแต่ผมเคยเลี้ยงไก่หงอนรูนะไม่ได้เกี่ยวกันนะ แต่ว่าเนาะโบราณว่ามันใจไม่ทนใจไม่อึดมันไม่หมานอะไรเงี้ยแต่ผมเคยเลี้ยงไก่หงอนรูชนะ2เที่ยวนะ ไม่เห็นเป็นไรนะ ครับ เห็นชัดไหมนะครับ ครับมาให้ดูนะครับ เจ้าดำทมิฬของเรานะครับ ผมมองว่าน่าจะหงอนรูครับแต่ตัวนี้ง่อนโครงสร้างกระดูกเขียวบึกเลยครับ สุดๆนะครับหล่อมากนะครับ ตัวนี้หล่อจริงๆนะครับ ใครที่ชอบสีเขียวๆดำๆนะครับ ต้องเจ้าดำทมิฬนะครับ ตอนแรกตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะไม่แบ่งนะครับแต่ว่าทีนี้มีพี่เขาทักมาว่าเอามาโชว์ทำไมนะครับผมถ้าไม่แบ่งนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ พูดกันมาอย่างนี้ก็เอามาแบ่งนะครับ ใครอยากได้นะครับพี่ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามา เลยนะครับ ตัวนี้ใครที่แบบว่าเอาไปพัฒนาเชิงเอาไปพัฒนาเรื่องกระดูกโครงสร้างนะครับตัวนี้เหมาะมากๆแต่ว่า มีหงอนรูนะครับมันหลุดมาแค่ตัวเดียวไก่ผมไม่มีหงอนรูนะมันหลุดมานะครับ ถ้าใครบอกว่ามันไม่ดีก็ ค่อย ไม่ต้องเอา <laughs> โนพี่ นะครับเดี๋ยวนี้มันมีหงอนรูหน่อยหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่า มัน โครงสร้างดีมากๆนะครับ โครงสร้างมันดี ให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ผมขอ1ใบเทาไม่รวมส่งนะครับพี่ นะครับผมใครชอบนะครับเร็วเลยนะครับพี่ตัวนี้ทั้งกระดูกทั้งโครงสร้างบึกๆเลยนะครับ เอา ได้เห็นตัวจริงอ่ะแล้วจะชอบมันนะครับตอนแรกว่าจะไม่แบ่งจริงๆนะตัวนี้ตั้งใจจะทำแบบง่อนเลยนะครับแต่ทีนี้มีพี่ที่เขาว่าเอามาโชว์ทำไมถ้าไม่แบ่งนะครับ ก็เลยเอามาแบ่ง เลย แบ่งกันไปเลย <laughs> โอเคครับพี่ใครชอบนะครับง่อนๆกระดูกใหญ่ๆนะครับสีเขียวๆดำออกไปทางดำเลยแหละ นะครับ ต้องตัวนี้นะครับ เจ้าดำทมิฬนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมฝากติดตามกุดโง้งเมืองพลด้วยนะครับผมจะมีอัปเดตให้ชมเรื่อยๆส่วนเรื่องไก่เล็กนะครับผมเดี๋ยวจะมีมาแบ่งเรื่อยๆนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่โตนะครับขอบคุณมากๆครับ